สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together จะมารีวิววิธีการลงทะเบียนโครงการ Taiwan The Lucky Land กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราทำยังไงบ้าง เริ่มต้นแล้วก็เข้า Google นี่แหละค่ะ แล้วก็ search ว่าลงทะเบียน Taiwan The Lucky Land หรือ Taiwan The Lucky Land ก็ได้นะคะ พอขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปคลิกเว็บไซต์ของเขานะคะ เนี่ยค่ะ Taiwan The Lucky Land เว็บไซต์นี้เลยนะคะ พอเข้าไปหน้าแรกค่ะ เขาก็จะอธิบายนะคะว่าโครงการนี้ใครเข้าร่วมได้บ้าง ก็คือต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มากับกลุ่มทัวร์นะคะ แล้วก็อยู่ไต้หวัน 3-90 วันเนาะ พอเข้าใจแล้วเราก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็ตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลการเดินทางของเรานะคะ ชื่อ flight พาสปอร์ตอะไร วันที่เดินทางวันไหนวันไหนอะไรเงี้ยค่ะ พอใส่ลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จตรงนี้ไม่ยากค่ะ เราจะมาเลือกลุ้นรางวัลกันนะคะ คูปองที่เราจะเลือกเนี่ยมี 2 แบบ ก็คือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดที่พักหรือว่า
บัตรแทนเงินสดมูลค่า 5,000 ดอลลาร์ไต้หวัน
แล้วพอเราเลือกแล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาลุ้นค่ะ มันก็จะมีหน้าตาแบบเมื่อกี้ขึ้นมาให้นะคะ มี QR code ให้ แล้วก็มีอีเมลมาด้วยนะคะ เราก็จะเอา QR code เนี่ยค่ะ มาสแกนที่เคาน์เตอร์เนี่ยค่ะพอออกตม.มาค่ะ เคาน์เตอร์เนี่ยมันจะอยู่แบบออกมาแล้วคือเจอเลยค่ะ อยู่ทางขวามือนะคะ เราก็เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปในซุ้มนี้นะคะ เกมเนี่ยที่เราเล่นวันนี้ค่ะ มันไม่ได้เกมเหมือนที่เราเคยดูรีวิวคนอื่นเขามานะคะ มันเหมือนเป็นเกมใหม่ค่ะ มันก็เล่นไม่เป็นเราเล่นครั้งแรกเราก็จะลองเล่นทั้งสองคนนะคะ คุณผู้ชายเนี่ยเขาก็เลือกเป็นคูปองส่วนลดที่พักมานะคะ ส่วนเราอ่ะเลือกเป็นแบบบัตรแทนเงินสดเนาะ ก็จะมาดูนะคะว่าจะได้แบบไหนบ้าง นี่ค่ะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ กด start พอ start เนี่ยเขาก็จะให้เราสแกน QR code ที่เราได้จากหน้าจอเมื่อกี้ค่ะ แคปไว้ก็ได้ค่ะ หรือว่าในอีเมลก็ได้ที่เขาส่งมาให้ พอกดอะค่ะ มันก็เหมือนแบบมันไม่ทันนะคะ <laughs> มันก็ไม่ได้ อันเนี้ยมันไม่ได้นะคะ ตอนแรกก็งงค่ะว่าเล่นยังไง ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่เคาน์เตอร์แล้วค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเราเนาะ นี่ค่ะ ถึงตาเราแล้วค่ะ เราก็จะเล่นบ้าง เราก็เลือกเครื่องก่อนค่ะ ก็กดสตาร์ท กดเปลี่ยนภาษาได้ค่ะ มีภาษาให้เลือกก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กดเล่นเกมได้เลย ก็งงๆค่ะ จริงๆมันมีจอให้เล่นจอใหญ่ตรงนู้นด้วยนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะ ว่าจะเล่นเครื่องไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็กดไป <laughs> กดไม่ทันค่ะ แบบว่ามันเล่นยังไงไม่รู้เหมือนกัน ก็คือไม่ได้ทั้งสองคนเลย เสียดายมากเลย อุตส่าห์ลุ้นว่าน่าจะได้สักคนหนึ่งนะ ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ